มอบทำอะไรสบายสบาย ครับสวยไหม ยูเรียครับ <coughs> ไม่หวานก็ไม่ได้เนาะ ไม่หวานก็ไม่ได้กิน เห็นไหมพลอยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมยายหว่านปุ๋ยไหมหว่านปุ๋ยหว่านปุ๋ย สวัสดีครับ ข้าวหอม ถุงเงินถุงเงินให้ถุงเงินกันลูกให้ถุงเงิน พลอยถุงเงินพลอยถุงเงิน ถุงเงินอยากเล่นด้วย นะ ทุจ้าถุงเงินยังทุจ้ายัง ทุจ้า อันนี้อารมณ์ดีครับอันนี้อารมณ์ดีดูหวานปุ๋ยแล้วมาดู elephant elephant น้องมาดู elephant เนาะ ไม่ง่วยเหรอ นี่เอาหม้อเอาหม้อ ลุยเข้าไปมือใหญ่เลย นี่ไง ตัดหญ้าให้งัวครับ
ครับ
ตัดให้งัว
ตัดให้วัวครับ
อ๋อครับ ลงไปแล้ว โอ้หญ้าเต็มเลย
ครับ
<laughs>
ดิว
อ๋อครับ
ครับผม
ทางนี้โหดมากครับผมจะรอดไหมน้องพลอยทางไปนาเรา โอ้ยจะรอดไหมเราวันนี้มาดูงัววากิวอีกแล้วครับวันนี้ มาดูงัววากิวเนาะวากิว พลอย เป็นไรคะ เป็นไรพลอยเป็นไรดูไหมไปดูงัวไหมไปไหม ไปดูงัววากิวไป จะได้กลับบ้าน ไปกลับบ้านไปกลับบ้านไป ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> พอบ๊ายบายไปกลับบ้านไป กลับบ้านเลยกลับบ้านไปเขาหิวแล้วไปไม่ต้องยุ่งเขานะ ไหนดูดิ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 มาแล้วเนี่ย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  โอ้ได้กินแล้วได้กินแล้วได้กินแล้วไปแล้วไปแล้วอร่อยเลย อร่อยเลยอาหารข้นเลย โอ้ยชาโลเล่ชาโลเล่อันนี้วากิวชาโลเล่ ไปแล้ว อร่อยอร่อยเลยน้องพลอยอร่อยอร่อยเลยเห็นไหมเขากินอร่อยเลยนะ อร่อยเลยเนาะอร่อยเนาะอร่อย อร่อยค่ะอาหารข้นมาแล้วครับผมอาหารข้นเที่ยวนี้ก็ใช้ได้ประมาณ28วันนะแค่นี้ผมเต็มรถ10 ล้อใช้ได้28วันครับผมอาหารข้น ขายดีมาก จะรอดไหมผมถนนแรลลี่ผมถนนแรลลี่จะรอดไหมกับน้องพลอย <laughs> รอยผม ไม่เป็นปัญหาครับผมแรลลี่สนุกมากน้องพลอยบอกสนุกมากถนนสุดยอดครับทางไปนา หอยเชอรี่ค่ะไข่หอยเชอรี่ไข่หอยเชอรี่ ไข่หอยเชอรี่เนาะ เชอรี่เห็นไหมสีชมพู ไข่หอยเชอรี่เนาะ โอ้หญ้าเยอะ เต็มเลย ตัว กลับแล้วนะครับน้องพลอยกลับแล้วเดี๋ยวมาดูใหม่เนาะ บ๊ายบายบ๊ายบาย ยูเรียนะลุงเนาะ
ยูเรีย
ไม่ใส่ก็ไม่ได้เนาะ กระสอบเท่าไหร่เนาะ
ไม่ใส่ก็มัน
ก็ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
<laughs>
อันนี้เจ้าของยังไม่ใส่ด้วยนี่
อ๋อ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
แพงก็ต้องซื้อเนาะ
มันไม่ใส่ก็ไม่ได้มันแพงก็ต้องซื้อนะ แต่ต้อง ใช้เยอะไม่ได้แล้ว
ครับใส่แบบ
<laughs> ไม่ได้ต้องได้หดอีก
<laughs>
แล้วข้าวมันได้เต็มที่มันเพราะว่านะ
ยายไม่ได้ไปขายผ้าไหมบ่
จ้ะ
ไปขายไหม
ขายทำไมนะใส่ขึ้นไหมเลย
ทำอย่างเดียวเหรอ
จ้า
ทำเส้นไหมขายใช่ไหม
จ้า
อ๋อ
ไม่ได้ทำต่อเนื่องทำบางทำบาง
ทำเส้นขายเส้นอย่างเดียวเนาะ
จ้า โตบางครั้ง
ทำเส้นขายก็รวยแล้วสบายใจกว่า ได้กระสอบเดียวครับ
โน่นมันเป็นที
ไหมบ้าน กิโล2,200ไหมบ้าน ลุงได้ใบหม่อนกลับแล้วไปเลี้ยงหม่อนเนาะลุงเนาะ
จะ ไปแล้วนะ
ครับ